ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Sir Uric นะฮะวันนี้ก็มาเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดดูนะฮะกับ Stranded Deep นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเรื่องราวเป็นยังไงนะเราเพื่อไม่เสียเวลาก็ไปลุยกันเลยนะฮะ อ่า คล้ายๆว่าเรา สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่า เครื่องบินเกิดอะไรสักอย่างนะฮะ เหมือนว่าเราจะเป็นนักธุรกิจนะ แล้วก็มีเครื่องบินส่วนตัว สำรวจดูก่อนฮะ เครื่องบินเราน่าจะมา อยู่แถว จะเข้าประเทศไทยหรือเปล่า สำรวจภารกิจนะครับ อ๋อทำการผสมนะฮะ เช็คเช็คเช็ค กดแท็บดูมีไฟแช็ก ให้มันให้เราจุด โอเค แล้วก็กด E เพื่อกิน กินซะ อ๋อ นี่เป็นการสอน การให้ ใช้ปุ่มต่างๆนะฮะ โอเค ทีนี้ก็เสร็จละ เข้าที่ก่อน อืม เครื่องบินเริ่มสั่นเยอะแล้วนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ร่วงแล้วครับ โชคดีนะที่ร่วงมาจมน้ำพอดี ไปก่อนไปก่อนนี้ก่อน มัน ค่ำคืนที่ไหนเนี่ยแต่ว่านักบินไม่น่าจะรอดนะฮะ เป็นเรือชูชีพก่อนแล้วกันเลย รอดตายแล้วผมจะหาวิธีออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า เกิดอะไรขึ้น แรงระเบิดทำให้ เรา หมดสติไปนะฮะ ผมมาโผล่ที่เกาะ ที่เนเธอร์แลนด์เช้าแล้วเฮ้ย ฉลาม เราเข้าไปเกาะก่อนนะฮะ ก่อนที่จะโดนฉลาม แทะ มีซากเรือด้วย เอาพายเข้าไป ขึ้นเกาะเรียบร้อยแล้ว เรามาดูก่อนนะฮะว่าในตัวเรามีอะไรมั่ง มีมีด มีน้ำ แล้วก็มีไฟแช็ก ต่อไปคือ ผมจะพาหา สิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตนะฮะ การที่เราดู ร่างกายของเราว่าเป็นยังไงคือกด F นะฮะ เราคลิกเมาส์หนึ่งทีนี่ก็จะมีสุขภาพร่างกายความหิวแล้วก็ การกระหายน้ำนะฮะ แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นก็ไว้ทีหลัง ว่าตอนเวลาใกล้หิวแล้วค่อยมาดูกัน นี่เราไปหา วัสดุก่อน วัสดุในการสร้างในเกมนี้ก็มีอยู่ สี่อย่าง หนึ่งคือ ล็อกคือหินนะฮะ นี่หินหาเก็บได้ตาม พื้นที่ทั่วไป แล้วก็กิ่งไม้ ก็หาเก็บได้เหมือนกัน จะมีหินมีกิ่งไม้นะฮะเยอะแยะหมดเลย แล้วก็เก็บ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 ไปก่อน แล้วสิ่งอย่างนึงคือเชือก เชือกเรามองหาต้นไม้เล็กๆนะฮะ นี่ ต้นนี้เลย ยะกะอ่าแล้วก็หั่นมันซะ นี่ก็จะได้เชือกมาหนึ่งต้นหนึ่งต้นต่อสองชิ้นนะฮะแล้วพรุ่งนี้มันก็จะเกิดใบใหม่มาให้เรามาตัดได้ใหม่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ คุณไม่มีกิ่งไม้อะคุณทำไงนี่เลยฮะ นี่ต้นปาล์มต้นใหญ่นี่สามารถหากิ่งไม้ได้เลย แล้วก็มา สับซะต้นปาล์มหรือต้นมะพร้าวนี่นะฮะเราก็สับมันซะ เราก็ได้มาละ สิ่งที่ได้จาก ต้นมะพร้าวหรือต้นปาล์มนี่ฮะคือ หนึ่งเลยคือ ลูกมะพร้าว สองก็เนี่ย ท่อนไม้แล้วก็มาหั่นต้นมันก่อน เราใช้ของที่มีอยู่ในตัวเราก่อนนะฮะ อ่า เราได้ละ ได้ท่อนไม้มาละ แยกออกมาได้นะฮะ คลิกขวาแยกออกมาได้ แล้วมาสับรองหรือท่อนไม้เนี่ยออก เพื่อให้เป็นสติ๊กหรือกิ่งไม้ หนึ่งท่อนก็ได้หนึ่งสี่ชิ้นนะฮะ เราได้มาละ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งของ ต้นมะพร้าวก็คือยอดของมันเนี่ย เราเอาใบมันเนี่ยไปสร้างบ้านได้ฮะ แล้วก็สับจากยอดของมันได้เลย ต้องใส่ความอดทนนิดนึงนะฮะ นี่ก็ได้มาละ ใบใบปาล์ม อืม เราได้อุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เรามาดูของกินกัน ของกินสิ่งแรกเลย ถ้าเรายัง ผมยังไม่พูดเรื่องการคราฟนะ เรายังไม่พูดเรื่องการใช้ชีวิตก่อน น้ำ ได้จากมะพร้าวนะฮะ เอามีดสับมัน ปอกเปลือกก่อน ได้มะพร้าวมาอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็เอามีดสับเพื่อปอก เนี่ย เราได้ละ อ่า เราได้ละ เราก็ดิ้งได้เลยแล้วทีนี้ กดดื่มเข้าไป นี่ก็ลด อ่า ให้เราเลิกหิวน้ำ ต่อไปก็ดูอาหาร อาหารเนี่ย พวกสัตว์พวกนี้นี่ พวกปู อ่า พวกปูนะฮะ เรายังกินไม่ได้นะ เราต้องเอาไป ย่างก่อน ผมมีเรื่องพูดเรื่องการคราฟในอนาคต สมมติว่าเรายังไม่มีไฟ เราจะกินอะไร นอกจาก อ่า มีน้ำละ ทีนี้ก็หาอาหาร อาหารเรามองหาต้นไม้ฮะ นี่ เรียกว่าต้น ต้นโปเตโต้หรือต้นมันฝรั่งฮะ เราสับเลย ขุดขึ้นมาซะ หนึ่งต้นก็จะได้ประมาณสามหัวของโปเตโต้นะฮะ ทีนี้เราโปเตโต้นี่คือสามารถกิน กินดิบได้เลย ไม่ต้องไปทอด ไปทอดไปต้มอะไรได้ครับ ก็จะคลายความหิวของเราไปได้ฮะ มันจะมีอยู่กระจายไปทั่วของเกาะ อ่า ทีนี้พูดถึง ต่อไปเราพูดถึงการค้าเดี๋ยวผมจะหา พวก อ่า วัสดุก่อน แล้วค่อยมาเรียนรู้การค้าเลยนะฮะ สักครู่ครับ หลังจากที่เดินหาอุปกรณ์มาสักพักหนึ่งนะฮะ ผมก็ได้อุปกรณ์มาพอสมควรแล้วล่ะ เรามาเริ่มการคราฟกันนะฮะ คือสิ่งที่มีคือ กิ่งไม้ ใบปาล์ม เชือก แล้วก็หินนะฮะ ขั้นแรกเลยเรามา สร้างอุปกรณ์พื้นฐานก่อนดีกว่า อุปกรณ์พื้นฐานก็มีอยู่ สี่อย่าง ขวาน ค้อน มีดสั้น แล้วก็หอกไว้แทง ปลาหรือปูนะฮะ ขั้นต้นเราก็มีอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหม แล้วก็เอามากองรวมๆกันก่อน แล้วก็มันจะมีเครื่องหมายขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ที่เป็นขีดขีดขีดเนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะขึ้นมา ขวาน ค้อน แคมป์ไฟ เตียงนอน อ่า เราไม่สร้าง เรา เราสร้างค้อน แล้วก็ ขวาน คือกดไปแล้วก็ได้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็สร้างสิ่งไปแล้วคือได้อุปกรณ์สองชิ้นนี้มาแล้ว ผมก็ลองใช้ไปนิดหนึ่งแล้วแหละ อ่า ก็เห็นได้ว่านี่คือ อุปกรณ์ที่เราได้มานะฮะ ทีนี้ เหลืออีกสองคือมีดแล้วก็ อ่า มีดแล้วก็ หอกใช่ไหม เฮ้ย มีนาฬิกาเตือนแล้ว เสียผมเริ่มหิวข้าว ดูร่างกายเรา โอ้ ผมหิวมากก็ด้วย เรามาทำอาวุธก่อนดีกว่า อ่า เราเอาหินมาก้อนหนึ่งนะฮะ หินมาก้อนหนึ่งแล้วก็เอาขวานมาเฉาะหินซะ อ่า ได้มาละ สองชิ้น เราเอาเข้าไป อยู่ในกองด้วย ไอ้ตัวนี้เราจะทำพวกของมีคมต่างๆนะฮะ เนี่ยมันจะได้เพิ่มมาเห็นไหม นี่หอกแล้วก็ หอกแล้วก็ มีดสั้นนี่ ปึ๊บ ได้มาละ ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งไปสร้าง สร้างมีด หอกก่อนมีอะไร เนี่ย ไว้ล่านะฮะ พวกนี้ของจำเป็นมากที่เอาไว้ล่า เห็นไหมฮะ นี่เรามา สร้างบ้านต่อ การสร้างบ้านเนี่ยมันต้องมี ค้อนเป็นหลักสำคัญนะฮะ นี่มันจะขึ้นสีแบบนี้มา แล้วคลิกเข้าไปเลย อ่า สร้างขึ้นมา เนี่ย ได้ ได้มาแล้ว ได้พื้นบ้านแล้ว ตัวนี้ก็สามารถทำเป็นแพได้ด้วยนะ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นสีแดง คือเราไม่สามารถสร้างได้นั่นเอง ผมต้องหาพื้นที่สีเขียว อ่า สีฟ้าๆอย่างนี้ มันจะบังวิวเราไหม เวลาพระอาทิตย์ขึ้น เราก็มองหาที่เหมาะแล้วกัน ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะ เพื่อไม่เสียเวลา อ่ะ ก็สร้างกันเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ เราเก็บไม้ไปก่อน เก็บไม้ ใบปาล์ม โอ้ยเต็ม มาสูมไว้ที่ บ้านหลังนี้ เพื่อเป็นอุปกรณ์นะฮะ การสร้างบ้าน โอเค ผมเริ่มหิวมากละ รีบสร้างบ้านให้เสร็จก่อน อืม เต็มละ ให้ไว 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 เชือก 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 โอ้นาฬิกาเตือน เตือนเร่งละ เตือนละ เร่งละ เดี๋ยวผมแวะไปหาไอ้มันฝรั่งกินสักหน่อยดีกว่าฮะ เดี๋ยวตายหรือเปล่า ว่าเหลือขีดเดียวละ เดี๋ยวตาย รอดแล้วครับ โอเค รอดละวันนี้ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย อู้เที่ยงคืน อ่ะ ทีนี้เราพร้อมแล้ว เอาค้อนออกมา เราต้องมากดที่ตรง อ่า เหมือนคล้ายรูปเตียงก่อนนะฮะ ขั้นแรกเลย ต้อง support ก่อน สร้างเสา ทีนี้ก็มาสร้างกำแพง กำแพงเอาแค่สามด้านพอนะฮะ สำหรับ กำแพง เราจะดูวิวมุมไหนนะ ผมเอาหันหน้าออก ไปนอกเกาะแล้วกัน จะได้ดูวิวสวยๆด้วย อืม เออวางไม่ได้เลย โอเค ที่เหลือก็หลังคา อืม อืม สเต็ป สเต็ป <laughs> ได้แล้วฮะ อ่ะ ผมหา วัสดุมาเพิ่มแล้ว นี่เรามาสร้างเตียงกัน ได้เตียงแล้วครับ อืม ไว้นอนชมวิว ตรงไหนเนี่ย อ๋อ สร้างไม่ได้อีกคราวนี้ เออ เจอเราเจอแล้ว ใกล้ๆกระท่อมนี่แหละ อ่า ได้แล้ว ทีนี้เรามาสร้างแคมป์ไฟกัน แคมป์ไฟมีคือหินคือไม้ก่อนนะฮะ อ่า แคมป์ไฟ นี่ เราตั้งตรงไหนดี ตั้งตรงเป็นสีสบายสบายตาแบบนี้ ถ้าตั้งแบบนั้นมันตั้งไม่ได้เนี่ยเอาไว้ใกล้หน่อยจะได้อุ่นๆตอนเวลากลางคืน โอเค นี่ได้แคมป์ไฟละ เรามาสร้าง อ่า แคมป์ไฟ แบบ มีหินล้อมนะฮะ เพื่อให้มันง่าย ต่อการ เติมฟืนในอนาคตแน่ ได้ละ ยังไม่พอฮะ ทางสร้างที่ย่างด้วย ที่ย่างด้วย แน่ พร้อม นี่เราพร้อมแล้ว ทีนี้เราก็ไปหาล่านะครับ หาล่า เอ้ยผิดอัน หาอาหารกันดีกว่า อาหารจ๋า อาหารหลักของเราก็คือปูและปลานะฮะ หรือคุณชอบกินฉลามก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปหาปูอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้หายากไหม งั้นเราไปล่าปลากันดีกว่า ล่าปลาต้องดูดีๆนะ ระวังฉลาม ปลาน้ำตื้นก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เห็นไหมปลาเยอะเลย โอ้ เล็งดีๆเล็งดีๆมือใหม่มือใหม่ เล็งดีๆ อุ้ย อ่ะ ได้แล้วตัว อ่ะ ได้มาตัวนะฮะ เอาสัก สี่ตัวน่าจะพอ เล็งก่อน เล็งก่อน อ่ะ ได้มาอีกตัว ปลาเยอะฮะ เรากินปลานกแก้วดีกว่า เพราะว่าอยู่แถบชายฝั่งนี้จะมีปลานกแก้วเยอะ อืม แซงไปสิ ไปไหนล่ะ อืม ชักเก่ง ชักเก่ง มันเก่งนะไม่ใช่เราเก่ง อ่ะ ได้มาอีกตัว ระวังขาดการหายใจด้วย เอ้ย ดนตรีอย่างนี้แสดงว่ามีไอ้หลามมา รีบเพ่นก่อนนะฮะ เอ้ย ใช่ด้วย ไปเลย ไปเลย รีบเพ่นเลย รีบเพ่นเลย ไอ้หลามมาละ ไปโดนแดด อื้อหือ ไม่ได้คงได้กินเลือดปลา อ้าว พอแล้วฮะ ปลา เราได้มาสามตัวพอละ นี่หาปูต่อ ปูก็ ไม่เสี่ยงนะฮะ มันอยู่ตามชายฝั่งทั่วไป แต่ปลาดาวนี่ กินไม่ได้ ปูค่อนข้างเยอะนะ แต่วันนี้ มันหายหัวไปในหมดไม่รู้ แน่ เจอดงปูแล้ว เราเลือกเอาตัวใหญ่ฮะ อย่าให้ตัวเล็กๆ ไม่เอา ต้องเอาตัวใหญ่อย่างเงี้ย เป็นต้น <laughs> เอามาสักสี่ตัวพอ โทษทีนะครับ กินตามวัฏจักร เรียกว่าอะไร วงจรนะ วงจร อันนี้ยังเล็กอยู่ ยังตัวมันโตก่อน อันนี้ลูกเล็กเด็กแดงอย่าไปเอามากินเลยฮะ สงสาร อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ไปกัน เรากินมันฝรั่ง กินมะพร้าวมาเบื่อแล้ว เรามาลองกิน ย่างปูกับย่างปลาดูนะฮะ เดี๋ยวว่างๆก็ไปล่าฉลามมากินกัน กับกระท่อมน้อยคอยรักเราเลย หืม ปูเยอะเลย ครอบครัวปูเลย โอ้ไปตั้งไกล ปูอยู่หลังบ้านเรานี่เอง ทีนี้ก็ จุดไฟก่อน <laughs> พร้อมแล้ว ทีนี้เราย่างปลาก่อนเลยนะฮะ ย่างปลามีอยู่สองวิธีนะ วิธีแรกคือถ้าเราไม่มี อ่า ตัวย่างไง ถ้ามีแล้วก็ จับยัดเข้าไปเลยเห็นไหม มันก็จะดังชีชีชีอยู่นั่นนะ อ่า ได้ปลาย่างมาแล้วตัวหนึ่ง ย่างใหม่ แค่นี้ย่างเข้าไป อย่าเอาไว้นานนะ ไม่งั้นจะไหม้ ปูก็เช่นกัน ยัดเข้าไปซะ นี่ ย่างปู เบลเลอร์เบล่าเลย โอ้เสียงกำลังแบบ น่ากินเลย ก็ได้ปูมาแล้วนะฮะ นี่เห็นไหม ปูมีลักษณะต่างกันคือปูที่สุกแล้วและปูที่ไม่สุกนะฮะ แล้วก็ หยิบปูที่สุกแล้วขึ้นมา กินกันวันนี้ กินได้เลย ค่าความหิวก็จะลดลงไป ปลาก็เช่นกันฮะ ปลาก็เช่นกัน เอาไปย่างซะ นี่แล้วก็มีอาหาร น้ำดื่มไม่พอใช่ไหม น้ำดื่มไม่พอ เราก็มองหาต้นมะพร้าวสวยๆสักต้นหนึ่ง น่าจะมีลูกนะ เราก็ขึ้นไปเลยฮะ ปึ๊บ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  โอ้โห ลูกเต็มต้นเลย เก็บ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 ให้หมด เก็บให้หมด ดูฝั่งนี้สิ อุ้ย ตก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  อุ้ย เกือบตาย อุ้ย ตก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  อืม พอละ เดี๋ยวตกขาหักอีก ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ ไม่มีคนดูแล แล้วก็เอามะพร้าวมาเก็บไว้ใกล้บ้านเราก็ได้ แถวนี้แหละ ถ้าอยากกินขึ้นมาก็ เฉาะนะฮะ เหมือนที่เคยทำ เอามีดมา อ่า ลูกนี้อ่ะ ไปไหน ไปไหน เฉาะ อ่า ได้มาละ สับ อ่า ได้ละ พร้อมดื่ม เดี๋ยวเราทิ้งลงน้ำไปหน่อย โอเค แก้ปัญหาได้ดีมากลูกหนึ่งก็ได้ทั้งหมด ไอ้ปลาผมไหม้ยังวะเนี่ย อ้าว ปลาผมไหม้ยังวะ อ๋อได้ปลาสุกมาแล้ว ดูที่ว่ามันแตกต่างกันยังไง ปลาสุกกับปลาไม่สุก ลักษณะแตกต่างกันมากมายนะฮะ ดูออกได้เลย กินเข้าไป โอ้ ดีขึ้นนะฮะ ทีนี้เราก็มีทั้งแคมป์ไฟ เตียงนอน กระท่อมน้อย แล้วก็อาหาร น้ำดื่มอาหาร เพียบพร้อมนะฮะ แต่ก็วันหนึ่งเราจะเกิดอยากจะไป เราต้องมี แพ แพก็ตัวนี้เลย เหมือนเดิม อ่า ได้แล้วนะฮะ เราก็ยกไปที่โนน แม่น้ำ ลงน้ำก็จะกลายเป็นแพ อ่า เรียบร้อยครับ ขึ้นไปพายได้ฮะ อ้าว ตอนนี้ไฟดับนะฮะ เดี๋ยวถ้าไฟดับทำไง กิ่งไม้ครับ ถ้าไฟดับแล้วก็เติมเชื้อเพลิงฮะไป โอเค ใหญ่แค่ไหนก็เอา อ่า ได้เหมือนเดิม ทีนี้เราก็มีกระท่อม มีเตียงนอน มีแคมป์ไฟ มีอุปกรณ์ใช้งานทุกอย่างครบเซตนะฮะ อาหารการกินพร้อม แถมมีแพสำหรับการที่ไปที่อื่นได้ด้วย ทีนี้เกิดว่า เราเบื่อเกาะแห่งนี้ละ หินมันจะมีน้อยมากเลยฮะ หินเราต้องไปหาเอา ตามเกาะอื่น ซึ่งที่เห็นอยู่ไกลๆอ่ะ คือเกาะเกาะอื่นนะ มันเป็นเหมือนหมู่เกาะที่ฟิลิปปินส์หรืออะไรสักอย่างนะฮะ เราสามารถที่จะไปหาสิ่งของตามเกาะอื่นได้ บางทีอาจจะมีของดีๆ เช่นพวกค้อนเหล็ก อ่า มีดพร้าหรืออะไรพวกนี้นะฮะ เยอะแยะมากมายให้เราสำรวจ เพื่อไม่ให้เราเบื่อนั่นเอง ศัตรูสิ่งเดียว ของเราคือความหิวนะฮะ ในทะเลก็ มีเพียงฉลาม ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปสดกับฉลามได้นะฮะ ถ้าเราต้องการ อ่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็เพียงพอแหละ ผมก็จะขอ เข้านอนละ ก็ขอบคุณนะฮะ ทุกการรับชมนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกการติดตามเช่นเคยนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ